ทีมเอเลย
เดี๋ยวดักโดดฮะวิ่ง เล่นเลยเดี๋ยวดักโดดฮะ
Okay, let's go.
แท่นเอแท่นเอ
Headshot.
บีบจัดการ
โอ้เน็ตมันโคตรโคตรดีเลย
Double kill.
ลืมเปลี่ยนฉายา
จบ
เดี๋ยวแล้วใครปาระเบิดท่านเอ
เอียงซ้ายผมเนี่ยแหละทำไม
ผม
โอ้ยแยก
All right, let's move out.
ลืมเปลี่ยนฉายาว่ะ
เอ้ยมันดันมันดันบนดัน
Headshot.
โอ้ยยิงไม่ทัน
Double kill.
นั่นน่ะเล่นได้เลย
Headshot.
แต่ว่า
เฮ้ย ขอว่างก่อนขอว่างก่อน
เพิ่ง
Bomb has been planted.
โผล่นะหัวแตกนะ เมื่อกี้ตายเมื่อกี้บนดันไง เออ เดี๋ยวเพิ่งรีบออกเพราะว่าบนมันชอบดันเลยสัก อืม
All right, let's move out.
เดี๋ยวนะ กี่วิวะถึง
โอ้แม่งวาร์ปดันอีกแล้ว
โอ้เน็ต เออเน็ตมันวาร์ปอ่ะ
โอ้โห โดนเจ็บ
คิดคู่
มี
คนมี อ้าวมันอยู่ไหนวะ
เออเสียงบั๊กก่อนเนี่ย
Headshot.
เออ
เสียงบั๊ก
ตัวท้ายอยู่ในบีอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยอย่าพี่
Bomb has been planted.
บัก
Double kill. All right, let's move out.
เออเดี๋ยวผมว้าว่ะ
ระวังแม่งดันนะพี่ ระวังไอ้ตัววาร์ปอ่ะระเบิดระเบิด
ระเบิดสุด ค่ะ
เสียงบักอีกแล้วโอ้บีบี
โอ้โห ท่านเอต่อ
ไอบีตัวนะ
มีบัก เก็บ
โอ้ บักครับพี่ เอาเลยมันอยู่ในบี
Bomb has been planted.
โอ้โหเน็ตผมนั่น เน็ตหนึ่งทีไป สามแยก
เอ้า ไหนบอกเดี๋ยวใช้เน็ต50กิกก็รีบ
Bomb defused.
30 เมก อ๋อแล้วไหนบอกอันมึง3 50เมกอะ
Mission fail. All right, let's move out.
กูก็3 BB พันเอเจ็บ
บีเข้าได้แล้วนะ
คนเนี่ย เอ้า
ระวังมันดันอีกนะ
เบิร์ดลงทะเลไป
ท่านเอมี
อุ้ยออก
ท่านเอมี มาไป
เอลึกหน้ามีตัวหนึ่งเอบีลึกอะ
เอ้าไม่โดนปะ โอ้ยิงหมาไม่แดกมากเลย
อีสัตว์ยิงไม่โดน
เออ เอ
Okay, let's go.
เอ
สามแยก
Headshot. Red team win.
เดี๋ยวดูบนให้ เล่นสี่สี่มันนะ เล่นคนเยอะมันไม่มันเลย
เอ ท่านเอ
Okay, let's go.
มีคนดูสามแยกปะ
เฮ้ย
เออเม็ดเดียว
ท่านเอ เดียวเลยอ่ะ
โดดเอ
นั่นไงบอกว่าเอ๊ะ
สามแยกตัว
ตัด กด F 2 ครั้ง
เชี่ยอีกไม่โดน
เหี้ย ยิงมันได้ต่องมันหดกูเม็ดเดียว
All right, let's move out.
อยู่สามแยกอยู่ละ อ้าว เจ็บ เจ็บ สามแยก
นึกว่าเสียงเพื่อน
ไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
เหี้ยยิงโดนสี่นัดเหี้ยสวนเม็ดเดียว เอาหน้ากากเหี้ยอะไรไม่เด้งเลย
ยาวตัวพี่ก๊อต
โอ้มึงกูไม่ไหวแล้วอันนี้วัดไม่ได้
เดี๋ยวเอาให้
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
โอ้โหเม็ดเดียวอีกแล้ว
อันเอเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตลอดเลยสัตว์
ใครละ
ยาวก็มีนะ
ต้องถ่ายคลิปอะถึงจะเก็บได้
20 วอลเล็ตไป 20 วอลเล็ตไป
ไม่มีใครถ่ายไม่มีใครถ่าย
แฮนนี่เหลือเก้า
ไอ้เหี้ย
เอ้ยรอบหน้ารอบหน้าถ้าถ่ายเดี๋ยวรอบหน้า
กูโดนไอ้เหี้ยนี่เม็ดเดียวติด3ตัวแล้ว
Okay, let's go.
ลูกฟุกมั้ง
โอ้โห โหลูกพุทธแค่วัดหัวกูอีกเดียว
ก็พี่บุญน้อย และถ่ายหลังมาเลย ถ่ายหน้าได้ป่ะ เฮ้ยโค้งเอตัว
มันเจ็บ
งงดิ
ระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ย
All right, let's move out. Headshot.
แพ้ทางหมดอะพี่ อืม ก็ยิงหัวแม่งเลย
โอ้โห
เนี่ยเก็บปืนยังไม่ได้เลย
ข้องใจมึงมากเลยสัตว์แม่งไปแข่งไว้แม่ โอ้แบบ เอาตรงนะ กูสงสัยเนี่ยแย่ละ เคย
วิ่งบนปะวะ
เอาจริงๆสงสัยมากเลย ไอ้ แอบอยู่ส่วนไหนรู้ไหมเห็นนะ
เฮ้ยยิงอยู่ไหนวะ
เนี่ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงเล่น โอ้ยเหี้ย
Okay, let's go.
เทียบไปอยู่ตรงอื่นดีกว่า
การโซมา การโซมานะโอ้โหหน้าเด้ง
Double kill.
เหล่าแล้วเนี่ย
Blue team win.
แม่ง ไอ้เหี้ยนี่เก็บคนเดียวกูสี่ตัวเลยยัดแม่